สวัสดีครับผมบ่าวยาวหรือไอ้ยาวเขาเหล็ก กาวันนี้ครับผมมาข้อพูดถึงวัวขู่ร้อยขู่มันที่ทำการแสดงกันต่อเช้าจะทำการแสดงกันที่บ้านเข้าแก้ว ข้าวแม่เถาสั่ง ที่ชนขบเครื่องจากกระบี่พบ ตัวราย เหล็กเพชร จากนครที่เดินอัดอย่างเดียว กองกลางคู่นี้อยู่กันที่2 กิโล น่าติดตามน่าแล่สุดๆครับสมาชิกห้ามพลาดทุกกรณีเลยนะผม ส่วนผีๆหรือสมาชิกคนไหนที่อีเลนหัวที่ผมผ่านหมดมีข้อมูลให้ผีๆทุกคู่ทุกสนามอีฝั่งหูอีแลสดอย่างทางเพแคบๆมาดำแคบๆมาซอยได้เลยผีๆไม่ต้องไปหาข้อมูลที่อื่นนะผมที่ผมมีให้หมดเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นขู่เล็กขู่ใหญ่ทุกสนามทุกคู่นะครับ แล้วที่ผมนะผมเรื่องเบียร์ชัดเจนอย่างแน่นอนนะผมไม่ว่าจะเป็นคุ้มเล็กคุ้มใหญ่นะผมได้หมดได้เพอีดอีหุยใส่มาเลยหลับหมดหลับเพ9 บาท 10 บาทกาเล่นได้ดีกว่าอยู่เฉย แล้วตอนนี้กาเปิดมานะผมเปิดให้ใส่กันแล้วนะผมเปิดมาแบบเบียด กันเลยสมาชิก ไม่ต้องวังเบิดแค่ต้นไปทีนาช่องผมไอ้ยาวเขาเหล็กเพิ่มเบือนแอดบานเขี้ยวมาได้เลยครับผม กามาเล่ประวัตินะผมขาวๆข้องทางขูกันสกิดนะผม สายมือทีพีพี เห็นอยู่ข้าวงามแหม่เสาสั่งกาต้องบอกว่า FC เยอะเหมือนกันนะครับผม กาชนมาแล้วหา8 9หัวนะผม8 9วนหลาสุดชนะที่ทุ่งส่งชนะ ดุกดาง ด้วนเก่าๆมานะผมกาถ้าจำไม่ผิดกาประมาณวางไปตอนนั้นประมาณ 7-8 นาทีเห็นผลเลยนะครับผม กาต้องบอกว่า ข้าวแม่เถาสั่งนะผมทางชนได้ทุกทางนะผม แทงได้ต่อได้แคว้นคมใส่ปางทางดีมากๆนะผมชนได้ทุกทางนะผมแกทางเบือนดีมากปลอดใจใจถึงนะผมมีน้ำอดน้ำทนนะผม ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งนะผมที่ถือว่าป่าสุบการดีสุดๆนะครับผมแล้วเป็นวัวที่ใจดีใจถึงนะครับผมเพื่อนมาเพื่อแกได้หมดนะครับผมไม่ว่าจีมาหัวตรงคมมาแต่ลางบางที่ขึ้นใส่ปางแคว้นมาแต่เบิ้นนะผมได้หมดได้พี่นะผมกาหนาติดตามหนาเล่ครับสำหรับข้าวแหม่เสาสั่งนะผมส่วนทางขวามือนะผมลายเล็กเพชรนะผม กาลายเล็กเพชรนี้ไปมามิดแล้วนะผมเนื้อนะผมไปมาจังหู้แล้วนะผมกินมาไล่หัวแล้วนะผมนี่กลับลงมาแล่ที่ตายบ้างนะผมกาชนมาแล้วนะผมหา6คนนะผม6-7คนหรือหาคนนี่แหละครับถ้าจำไม่ผิดนะผมหลาสุดชนะที่เข้าแก้วนะผมชนะทางด้านยาง โนด ราชเดชนะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะครับผม ว่างกันไปกาตอนนั้นประมาณ20กว่านาทีนะครับผม ทางชนนะครับผมชอบเดินนะครับผมเดินอัดเดินยัดนะครับผมทีมเจ็ดทีมแมนนะครับผมประเภทใช้ปลายยอด ปลายเข้าดีนะครับผมเดินไปกับปลายเข้าเดินไปกับปลายยอดนะครับผมเกี่ยวติดอยู่ตลอดนะครับผมถ้าได้หิวนะครับผมหิวติดหิวชูอย่างแน่นอนนะครับผมใส่ปางคมคอทอขางนักสุดนะครับทอไม่นักไม่ทอนะครับผมแข่งคอให้เพื่อนผ้านะครับผมแล้ววิทมาแต่หลังที่น่ากลัวนะครับผมบอกเลยสมาชิกหวาสุดๆแน่นอนห้ามพลาดทุกกรณีครับผมพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมทุกๆท่านนะครับผม ใครนะครับผมที่จารินัวนะครับผมหนาช่องผมไอ้ยาวเขาเหล็กหลับจบหมดเลยนะครับผมแล้วข้อมูลนะครับผมที่ผมเอ้ยมานะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดนะครับผมขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้นะครับผมแล้ววันนี้นะครับผมพี่ๆหลักในชอบในคอมเมนต์มาพูดคุยมาบอกกันสักนิดนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบพี่ๆทุกท่านสวัสดีครับ